กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย Krispy Kreme Cinnabon Bulgogi Brothers Pie Face ธนาคารไทยพาณิชย์ หน่วยลับเฉพาะกิจ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะวันนี้จะมาหน่วยลับเฉพาะกิจค่ะกับงานปาร์ตี้วันเกิดนะคะของดรสมศักดิ์ชลาชนค่ะ งานวันเกิดของคุณสมศักดิ์ชลาชนนะคะไม่รับของขวัญไม่รับดอกไม้นะคะไม่รับอะไรเลยค่ะนอกจากเงินทำบุญร่วมกันนะคะพอมาถึงปั๊บนะคะเราก็ต้องทำบุญร่วมกันนะคะอันนี้ก็หยอดใส่ นะคะเพราะว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยจะทำบุญร่วมสมทบทุนโครงการช่างผมไทยคืนกำไรให้แผ่นดินนะคะตัดผมปันบุญพอทำเสร็จแล้วนะคะก็ทำกระปุกนะคะกับโครงการออมบุญอุ่นใจคืนกำไรให้แผ่นดินนะคะเราก็ค่อยๆหยอดที่บ้านนะคะแล้วก็เอากระปุกอันนี้ค่ะไปร่วมทำบุญที่วัดพระรามเก้าหรือว่าจะไปตามสาขาของชลาชนก็ได้ใช่ไหมคะทำบุญร่วมคุณสมศักดิ์ชลาชนนะคะถ้าใครอยากได้กระปุกนะคะก็ไปตามสาขาของร้านตัดผมได้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนรักค่ะโอ้โหวันนี้วันเกิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะ
เก็บกับแหนนะจ๊ะวันเกิดเนี่ยทุกปีเนี่ยทุกคนต้องจ้องจับว่าจะตีมอะไรยังไง
นะ ตีมาลายใช่
จำได้ไหมครั้งแรกที่มีประวัติศาสตร์เกิดขึ้นคือจัดปาร์ตี้ชุดนอน
ค่ะ อ่า ถูกต้องที่ที่เทียร่าปิดทีร่าเลยใช่ใช่ใช่
โอ้โห ถูกต้องปิดเทียร่าเลยแล้วไม่มีใครทำได้
ใช่ใช่
เขาเอาเตียงนอนมาเลยหมอนเหมือนเต็มที่จัดแจงทุกคนชุดนอนมาและอันต่อมาอาสวงศักดิ์อาสวงศักดิ์อาสวงศักดิ์
ทุกคนใส่ชุดนอนหมดเลยครับ อ๋ออาสองศักดิ์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณโซเฟียลา
อ่า อ่าโซเฟีย bye bye
โซเฟีย bye bye
อ่า
เขาเรียกเราอาสวงศักดิ์
อาสวงศักดิ์
เอ๊ะเราบอกเฮ้ยฉันชื่อสมศักดิ์นะไม่สวนสัตว์
อ่า
ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าสู่
ซูว่าสวนสัตว์โอ้โหงานอันนั้นน่ารักมาก
ใช่เลยแต่งตัวเป็นเป็นสัตว์ต่างๆนานาใช่
แล้วมีเป็นแบบเป็นเสือครอบครัวคุณลีนะอ่าไหนเล่าธีมวันนี้ที่ว่าเป็นธีมอะไร
ใช่ใช่ คือผมทำบุญทุกปีนะฮะแต่ว่าเราเป็นคนชอบสนุกเพื่อนๆเนี่ยมางานเราจะไม่รับดอกไม้และของขวัญเลยทั้งสิ้นแต่ว่าจะเอาเงินมาแล้วก็จะทำบุญไปเรื่อยๆแต่คราวนี้เนี่ยเราจะสร้างโรงเรียนให้สามเณรที่ชะอำนะครับของโครงการของวัดพระรามเก้าโรงเรียนหลังเนี่ยประมาณสิบล้านบาทแต่ว่าเราร่วมทำกับช่างทำผมทั้งประเทศ
ค่ะ ฮ่าฮ่า ขอให้ทุกคนนะคะร่วมทำค่ะเพราะว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยบรรลุธรรมแล้วนะคะดิฉันคนหนึ่งอะค่ะที่เป็นเพื่อนเขา
ใช่แล้วทำแล้ว
ขอเกาะขอเกาะ ขอเกาะเพื่อนขึ้นสวรรค์ไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเพื่อนเหงาก็อย่างนี้นะคะแล้วดรสมศักดิ์ชลาชนเนี่ยทำบุญมาตลอดนะคะไม่ใช่ทำโปรเจกต์นี้โปรเจกต์เดียวจะอยู่ๆเดี๋ยวก็จะไปกฐินพระป่านู่นนี่นั่น
ครับ อ่าฮะ ไปตลอดเวลานี้
แต่อันนี้ชื่นชมมากนะคะคือเสียเงินมานะคะจัดอาหารให้พวกเราทานและให้พวกเราที่แบบว่าไม่ค่อยนานๆมาเจอกันทีรวมกลุ่มอะค่ะได้ มาร่วมปาร์ตี้กันก็ขอขอบคุณดรสมศักดิ์ชลาชนวันนี้นะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าเพื่อนๆมีใครบ้างแล้วก็จะเมาส์มอยเรายังไงบ้างนะคะ
ใช่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับผม
อาถามนิดนึงวันนี้มาจากกี่โมงอาถามคุณลีก่อน
ก็หกโมงสิบห้า
อ่าของคุณกี่โมง
หกโมงเจ็ดนาที
แล้วคาดว่าจะกลับกี่โมงอ่าคุณลีก่อน
ก็เดี๋ยวทานขนมหวานแล้วก็กลับแล้วค่ะ
ตอนตอนนี้ทานขนมหวานหรือยังจวนหรือยัง
ชัวร์แล้วค่ะ
พี่เป็ดได้พี่เป็ด
ก็นี่เดี๋ยวคืนไม้ป๊อกก็กลับเลย
เห็นไหมคะสองคนนี้นะคะเป็นเมียนินจาค่ะ อ่างี้ถามนิดนึงคุณลีชอบทำบุญอะไร
ก็ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างเลยที่ทำบุญ
ที่เราสามารถทำได้และไม่เดือดร้อน
พี่เป็ดชอบทำบุญอะไรคะ
พี่เป็ดชอบทำบุญกับคนอย่างเช่นมูลนิธิเด็กโรคหัวใจคือหลายคนเขาบอกว่าเด็กอะเขาเป็นโรคหัวใจแล้วเขาไม่มีเงินจะผ่าตัดคนละสองหมื่นเท่านั้นนะเราก็แบบโอ้หัวใจหนึ่งต่อหนึ่งคนสองหมื่นเราก็เลยจะช่วยทำบุญแบบเนี้ยซึ่งมันจะเห็นผลเลยแล้วเขาจะแจ้งชื่อมาเลยนะว่าเงินที่เราบริจาคเนี้ย
อืม อ๋อดีเนาะ ดีเนาะ ชื่ออะไร
จากเด็กอะไรโอ้โหเรารู้สึกแบบขนลุกเลยอะ
คือคุณลีเป็นคนช่วยชอบทำบุญการกุศลแบบใครเดือดร้อนคุณลีก็ช่วยทำตอนนี้เนี่ยอยากได้กระเป๋า Hermès อะค่ะคุณลีคะช่วยทำบุญหน่อยได้ไหมคะคุณลีไม่ได้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับคุณปิ๊บนะคะคุณลีจะมี
ของคุณปี๊บค่ะของ ทุกอย่างของคุณปี๊บค่ะ
ช่วยทำบุญหน่อยได้ไหมคะช่วยแบบว่าให้ชื่นใจ
คุณก็มีหลายใบแล้วนะคะ
อย่างนั้นพี่เป็ดขอสักใบ
น้องปอน้องไปเห็นไหมว่าทุกๆปีเนี่ยเขาจะจัดเป็นหวือหวาตั้งแต่เป็นเอ่อสมัยก่อนอย่างที่จะเล่าให้ฟังก็จะมีปาร์ตี้ชุดนอนเดินชุดนอนกันตรงเทมโรงแรมดุสิตธานีเลยนะแล้วต่อไปก็เป็นจัดเป็นธีมสวนสัตว์สวนสิงห์กระทิงแรด
สิงสิงสาราสัตว์เนี่ยเหรอฮะ
แทบจะไม่ต้องแต่งเลยค่ะเพราะว่าตัวตนมันมีอยู่แล้ว มีอะไรจะพูดถึงพี่ศักดิ์ไหมอ่า
ก็ Happy Birthday ครับคือพี่สมศักดิ์เขาทำกิจกรรมใดๆก็ดีทุกครั้งก็จะมีการบริจาคทำบุญตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะปีไหนปีไหนก็จะมีการร่วมบริจาคทำบุญโดยไม่รับของขวัญซึ่งก็ดีมาก
อ่า น้องปอเตรียมกระปุกหรือยังคะพี่จะบอกให้กระปุกเล็กมาก พี่ทำรู้สึกว่ากระปุกต้องเป็นหีบคนอย่างน้องปอน้องปาจะไปใส่ทำบุญอะไรกันเล็กกระจิกกระจอกกันอย่างนั้นถูกไหมคะเพราะว่ามีแต่แบงค์พันเดี๋ยวยัดไม่เข้าใช่ไหมคะ
ขอเป็นปี๊บปี๊บฮะ
ปี๊บโอเคค่ะ
ปี๊บ
วันเกิดดรสมศักดิ์ชลาชน
ใช่
เตรียมตัวนานไหมคะ
เตรียมนานมากเลยเขาจะให้ใส่สีม่วงย้อนยุค
ย้อนยุค
เออยุคไหนก็ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยรุ่นอย่างเราไม่ต้องย้อนยุคมั่วอย่างเดียวยุคย้อนไปแล้ว คุณแม่น้องต่อว่าไงคะ
อ๋อวันเกิดเพื่อนรักนะคะ ก็ต้องเตรียมตัวเต็มที่ค่ะ สู้กันสุดชีวิต ทั้งเจ้าภาพแล้วก็แขกแขกผู้มีเกียรติค่ะ
พี่ติ๋วพี่ติ๋วว่าไงเตรียมตัวนานไหมคะ
เตรียมตัวเมื่อกี้นี่เองอ่ะเพราะเพื่อนเนี่ยเป็นรุ่นแรก
แรกอะไรคะแรกอะไรคะ
รุ่นแรกแย้มฝาโลงแต่ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่นะหน้าเนี่ยดึงมาหลายหนแล้วดึงให้ตึงเอาแม็กไว้ด้วย
ฮัลโหลค่ะ
เดี๋ยวไปขอดูได้เลยนี่ตามขอบหน้าสมศักดิ์แล้วเต็มไปหมด
อวยพรค่ะ บอกว่าแก่ขึ้นอีกปีนะคะ
อะไรนะคะ
แก่ขึ้นอีกปี
ขอให้เพื่อนแบบว่าอยู่ยงคงกระพันไปเรื่อยๆนะคะ
เหนียวเหนียว
เย็นเป็นสุขเงียบ
อยู่เย็นเป็นสุขเป็นร่มโพล่มไทรของเพื่อนๆค่ะ
อ๋อเพราะว่าเขาใจดีนะเพราะว่าปีปีหนึ่งอะเขาก็เอาเงินมาเลี้ยงพวกเราให้มาเจอกันแล้วก็ทำบุญ
เงินที่เราทำบุญเนี่ยเข้ามาเลี้ยงเราอีกทีนึงไง
ทำไมถึงใส่ร้ายเพื่อนขนาดนี้
ก็ไม่รู้อ่ะ
เหรอทำไมทำไมชอบพูดเรื่องจริง
แกไม่รู้เหรอ
อ๋อเขาบอกว่าเขาไม่ได้เขียนว่าหักค่าใช้จ่ายนี่ ถูกต้องใช่ไหมคะ
รายการนี้เขาดังนะแม่เนี่ยอุตส่าห์สัมภาษณ์เรากรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะโอ้โหเรตติ้งนี่ก็ฉุดมาก
เอ อ กับแหนนะจ๊ะ เออน้องแมน
โฆษณานี่เข้าเต็มครับผม
น้องน้องแมนน่ารักมากเลยหาเผื่อเขาเผื่อพี่ด้วยนะ
ผมทำงานช่วยกันครับพี่ครับเราพี่น้องกันฮะรายการเขาดีจริงๆผมมาออกมาหลายครั้งแล้ว
ถูกต้อง น้องแมนคะวันนี้มาวันเกิดใคร
ครับ เขาเรียกว่าปูชนียบุคคลของของประเทศนี้
เออ
นะครับเป็นบุคคลที่เรียกได้ว่าบุกเบิกเรื่องการตัดเลยตัดเลยชับชับชับ
เช้าเช้าค่ะ
ต้องเขาเลยฮะสมศักดิ์ชลาชนนะครับต้องบอกจริงว่าดรสมศักดิ์เนี่ยนะครับเขามีวันนี้ได้เพราะว่าหนึ่งความดีของเขาแล้วก็ค่วามเก่งนะครับแล้วก็ทำอะไรเพื่อสังคมเยอะมากแต่ก่อนเราจะเห็นป้าเขาจัดงานวันเกิดผมขออนุญาตเรียกป้าแล้วกันนะครับนั่งตั่งขึ้นมาให้ผู้ชายแบกอะไรอย่างนี้
ใช โอ้ใช่
ทำมาหมดแล้วตอนนี้นางปรงครับทำบุญทำเพื่อสังคมแล้วก็เนี่ยครับทุกวันนี้ถึง
จริง จริงๆอีกอย่างหนึ่งนะคะป้าป๋อสังเกตได้ว่าคนเรามีเงินแต่ไม่มีบารมี
อืม ทุกวัน
เยอะมากเอาเงินซื้อบารมีแต่นี่ไม่ไม่ต้องเลย
ครับผม ครับผม
ทุกวันนี้มีแต่คนตามตลอดเลย
ป้าเนี่ยแต่ก่อนก็ใช้เงินซื้อผู้ชายอย่างเดียว
เออ ไม่ไม่สมัยแต่ตอนนี้นะมีแต่คนตามนางนะ
อ่า
เหมือนกับแบบไม่ใช่ไม่ใช่ทวงหนี้นาง เพราะว่าวันนี้มาก็วันเกิดของคุณป้าสมศักดิ์อายุเบญจเพสอยากจะให้น้องโตอวยพรคุณป้าสมศักดิ์นิดนึงค่ะ
อยากจะขออวยพรให้กับพี่สมศักดิ์นะครับไม่เรียกป้ากันเรียกพี่ครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอให้พระเจ้าประทานพรให้สุขภาพแข็งแรงคิดอะไรอยากได้ทำนะครับขอให้มีความสุขอย่างเต็มที่เลยกับวัยนี้นะวัยรุ่นอยู่เพิ่งวัยรุ่นเองนะครับเพราะว่าเห็นไปเที่ยวด้วยกันบ่อยนะครับผมติดตามทาง Facebook ของคุณแม่ของพี่แหนของพี่สมศักดิ์นะครับปาร์ตี้ด้วยกันตลอดนะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆวันมีแต่รอยยิ้มครับผม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เวียนมาบรรจบครบอีกปีแล้วสำหรับงานคล้ายวันเกิดดรสมศักดิ์ชลาชนที่ชักชวนกลุ่มเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมกันทำบุญในโครงการช่างผมไทยคืนกำไรให้แผ่นดินเพื่อสร้างอาคารเรียนสำหรับฝึกอบรมสามเณรและเยาวชนงานนี้ก็ต้องบอกว่าอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ